สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยท่านผู้ชมและเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นรถหรูเลยครับ Mercedes-Benz ปี 2004 สวยกิ๊บเดิมๆโรงงาน เจ้าของดูแลอย่างดี รถบ้านครับ รถบ้านแท้ๆเลย 2 มือจากป้ายแดงครับ มือที่ 2 เท่านั้นเอง รถสวยมากครับ กับราคาเพียง 199,000 บาทเท่านั้นครับ คุ้มค่าคุ้มราคา ขายเงินสดนะครับ คันนี้เครื่องเบนซิน 1,800 ซีซี เลขไมล์เพียง 202,000 เท่านั้นครับ ไมล์แท้ไมล์น้อย Mercedes-Benz E200 ครับ Kompressor ปี 2004 ระบบเบรก ABS ครับ มี Airbag ให้ 4 ใบ พวงมาลัย Multi-Function Cruise Control Speed Limit ภายนอกสวยเงางาม ภายในหรูหราครับ สมบูรณ์มากๆ ท่านใดสนใจสามารถไปดูทดลองขับกันได้ครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่นิมิตใหม่คลองสามวา มีนบุรีกทม รถสภาพดีเลยทีเดียวนะครับ คันนี้สวยมาก เบาะหนังแท้ครับ ปรับไฟฟ้า Memory 3 จุด บอดี้เดิมๆหน้าเดิม หลังเดิมล้อเดิมครับ ขับดีเร่งตามเท้าครับ แรงสั่งได้ขับดีวิ่งฉิวแน่นอนครับ แรงๆเลยทีเดียว สีสันภายนอกสวยทั้งคัน เครื่องดีครับ ไม่มีปัญหา เกียร์นี่เข้าปุ๊บออกปั๊บครับ ไม่ลื่นไม่วืดเข้าได้เลย ช่วงล่างแน่นนั่งสบาย รถไม่มีชนหนัก ไม่มีโดนน้ำท่วมครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ พร้อมเอาไปใช้กันได้อีกยาวครับ สภาพสมบูรณ์มากๆ ภาษี 68 กรกฎาคมใช้กันได้อีกหลายเดือนยาวๆ CD เดิมติดรถนะครับ แอร์ดิจิตอลแบบแยกซ้ายขวา และก็มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยครับ ภายในโดยรวมแล้วสมบูรณ์ ตัดลายไม้สวยหรู เบาะหนังนิ่มๆ ฟูๆครับ ไม่ขาดไม่แฟบ สวยหรูเลยทีเดียวครับ VIP ปรับไฟฟ้าตัดลายไม้ทั้งคัน เล่มเอกสารชุดโอนครบ คู่มือ Book service ยังอยู่ครบเลย ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ นัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ